สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับป่านอีกครั้งนะคะ ในรายการ GURUCHECK Academy Cosmetic ค่ะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะ ที่เรากำลังจะพูดในเรื่องของเปปไทด์ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอวัย EP แรกเนี่ยเราพูดถึงเรื่องฝ้าไปนะคะ ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยไปตามดูได้ และที่สำคัญนะคะ เรากำลังจะมี webinar เกี่ยวกับสารสำคัญที่จะใช้ในสกินแคร์รักษาฝ้า ในวันที่ 17 สิงหาคมนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบทักไปเลยค่ะที่ Line @gurucheckacademy ในปีที่ผ่านมานะคะสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของเปปไทด์เนี่ยกระแสแรงมากๆนะคะ เรียกได้ว่าไม่แพ้กับเรตินอลเลยสกินแคร์ลดเลือนริ้วรอยตัวใหม่ๆเนี่ยนะคะเขาก็ไม่พลาดที่จะนำเพปไทด์เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนผสมแล้วก็เป็นจุดขายของสินค้าค่ะทำความเข้าใจกันก่อนนะคะเพปไทด์เนี่ยคือกรดอะมิโนนะคะที่เขามาเรียงต่อกัน แล้วไปส่งผลต่อการทำงานของร่างกายต่างๆนะคะ เช่นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน การกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ ยับยั้งการทำงานของสารสื่อประสาท ลดการสร้างเม็ดสี หรือแม้กระทั่งการนำพาสารอื่นๆ เข้าสู่เซลล์ได้ดียิ่งขึ้น เปปไทด์แต่ละตัวนะคะเขาก็จะมีการออกฤทธิ์ที่ต่างกันไปตามโครงสร้างเคมีของเขาค่ะ ดังนั้นนะคะเปปไทด์เขาจะมีข้อดีในเรื่องของการจำเพาะต่อการออกฤทธิ์อย่างที่เราต้องการ ผลข้างเคียงต่ำและโอกาสการแพ้น้อยมากนะคะ เพราะมันประกอบขึ้นมาจากกรดอะมิโนที่มีอยู่ในร่างกายของเรานั่นเองค่ะ แต่ข้อเสียนะคะก็คือเขาเนี่ยไม่ค่อยคงตัวเนาะแล้วการดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังเนี่ยก็ทำได้ยากนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการดัดแปลงโครงสร้างเคมี หรือว่ามีการใส่พวก enhancer เข้าไปในสูตรตำรับนะคะ เพื่อทำให้การดูดซึมทางผิวหนังเนี่ยทำได้ดีขึ้น และจุดด้อยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการศึกษาที่ถูกตีพิมพ์ออกมาเนี่ยยังน้อยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการศึกษาโดยผู้ผลิต raw material ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะเพปไทด์เนี่ยเขาสามารถออกฤทธิ์ได้หลากหลายเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีการแบ่งประเภทของเพปไทด์นะคะ ซึ่งเปปไทด์ที่สำหรับทาภายนอกเนี่ยเราจะแบ่งเป็นประเภทหลักๆ 5 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกนะคะก็คือ Signal Peptide ค่ะ เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะคะ กลุ่มนี้นะคะเขาจะไปมีผลต่อการสื่อสารกันระหว่างเซลล์ เช่นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ ผลลัพธ์ก็คือทำให้ผิวเนี่ยมีความกระชับมากยิ่งขึ้น ความยืดหยุ่นดีขึ้น แล้วก็เรียบเนียนมากขึ้นค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นเพปไทด์ที่มีการใช้มาอย่างยาวนานเลยนะคะเขามีชื่อว่า palmitoyl pentapeptide 4 หรือว่าชื่อการค้าก็คือ Matrixyl ค่ะ เปปไทด์นี้นะคะเขาทำเลียนแบบเศษส่วนหนึ่งนะคะของคอลลาเจน type 1 พอร่างกายเราไปเจอเพปไทด์ตัวนี้เข้าค่ะ เขาก็จะเข้าใจว่าอ๋อตัวคอลลาเจนในร่างกายเราเนี่ยนะมันถูกสลายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการสังเคราะห์ขึ้นใหม่เพื่อมาทดแทนทำให้เขานะคะมีผลไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน type 1 และก็ type 3 ค่ะ มีการศึกษาทางคลินิกด้วยนะคะว่าสามารถช่วยลดเลือนริ้วรอยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และที่น่าสนใจก็คือความเข้มข้นที่เขาใช้นะคะ ต่ำมากๆ เพียง 0.0003% เท่านั้นเองค่ะ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะคะ ก็อย่างเช่น Skintific Retinol Serum Olay Regenerist Retinol Cream หรือแม้กระทั่งแบรนด์ High End อย่าง SK2 Skin Power Essence นะคะ ก็มีใช้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวถัดมายังอยู่ในตระกูล Matrixyl นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนั่นก็คือ Matrixyl 3000 ซึ่งจะประกอบไปด้วย Palmitoyl Tripeptide 1 ร่วมกับ Palmitoyl Tetrapeptide 7 ค่ะ ตัวนี้เขามีการศึกษาในคนนะคะว่าใช้ 3% นาน 2 เดือนนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ แล้วก็ลดความหยาบกร้านของผิวได้ เขาออกฤทธิ์นะคะ โดยการกระตุ้นเซลล์ไฟโบรบลาสต์นะทำให้มีคอลลาเจนที่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของผิวหนังชั้น dermis และก็ช่วยฟื้นฟูโครงร่างตะข่ายใต้ผิวหนังได้ค่ะ อย่างที่บอกนะเขาได้รับความนิยมมากนะคะ ตัวอย่างดังๆเลยค่ะ Clinique Clinical Smart Repair It Cosmetic Confidence in Cream Transforming Super Cream และมีใช้บนชื่อ Product เลยนะคะ อย่าง The Ordinary Matrixyl 10% ยังอยู่ในตระกูล Matrixyl ค่ะ Matrixyl Synthetic ตัวนี้เป็น Palmitoyl Tripeptide 38 นะคะ ตัวนี้นะคะออกฤทธิ์โดยการกระตุ้นคอลลาเจน Type 1 Type 3 แล้วก็ Type 4 รวมถึงองค์ประกอบในผิวนะคะ อย่าง Hyaluronic Acid Laminin 5 และ Fibronectin มีการทดสอบในอาสาสมัครนะคะ โดยให้ใช้ 2% นาน 2 เดือนเนี่ยก็พบว่าริ้วรอยบริเวณหน้าผากแล้วก็รอยตีนกาเนี่ยดีขึ้น เขาก็เลยมีการใส่ใน Product ที่เป็น Eye Cream ซะเยอะค่ะ อย่างเช่น Paula's Choice Anti-Aging Eye Gel และ Drunk Elephant C-Tangle Eye Cream ค่ะ กระตุ้นคอลลาเจนไปเยอะแล้วนะคะ มาดูตัวที่กระตุ้นอิลาสตินกันบ้างค่ะ เขามีชื่อการค้าว่า Biopeptide EL หรือ Palmitoyl Hexapeptide 12 ตัวนี้นะคะจะไปกระตุ้นการเพิ่มจำนวนของเซลล์ไฟโบรบลาสต์ค่ะ แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการสร้างอิลาสตินในผิวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะก็จะช่วยในเรื่องของ skin firmness ที่ดีขึ้นได้ค่ะ มีการนำไปใช้นะคะ ตั้งแต่แบรนด์ถูกยันแบรนด์แพงนะคะ แพงๆเลยค่ะ อย่าง La Mer The Moisturizing Soft Cream L'Oreal Youth Code Pre Essence และแบรนด์ไทยๆอย่าง Q Press Renovo Booster Serum ค่ะ มาต่อกันที่ประเภทที่ 2 นะคะ กลุ่มนี้เรียกว่า Neurotransmitter Inhibitor Peptide แปลตรงตัวเลยค่ะ ตัวนี้เขาเป็นเพปไทด์ที่ยับยั้งการออกฤทธิ์ของสารสื่อประสาท หรือที่มีการใช้อย่างบ่อยๆเลยนั่นก็คือ Botox-like Peptide ค่ะ ตัวที่ดังที่สุดของกลุ่มนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้น Acetyl Hexapeptide 8 หรือชื่อการค้าว่า Argireline เขาเป็นเปปไทด์ที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ โดยไปลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ มีการศึกษาในอาสาสมัครนะคะ โดยใช้ Argireline เนี่ย 10% ทานาน 4 สัปดาห์นะคะ ก็พบว่าริ้วรอยตีนกาเนี่ยลดน้อยลงค่ะ และยังมีการศึกษาอีกนะคะว่าในคนที่ฉีดโบท็อกซ์แล้วได้ทา Argireline เนี่ยจะทำให้ผลของโบท็อกซ์เนี่ยอยู่ได้นานยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่น Dr. Different Vital Lift Night Cream หรือมีการเอาไปใช้ร่วมกับกลุ่มที่เป็น Signal Peptide ที่เราพูดเมื่อกี้นะคะ Drunk Elephant C Tango Eye Cream ค่ะ ตัวต่อมาเป็นตัวที่มีการดัดแปลงพัฒนาโครงสร้างมาจาก Argireline ค่ะ เขามีชื่อเล่นว่า Snap 8 หรือ Acetyl Octapeptide 3 ออกฤทธิ์แบบเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าให้ฤทธิ์ที่ดีกว่า ในการศึกษาคลินิกเนี่ยใช้ 10% เหมือนกันนะคะ นาน 28 วันเนี่ยก็พบว่าริ้วรอยเนี่ยลดลงได้ถึง 63% ยกตัวอย่างแบรนด์ที่มีใช้นะ อย่างเช่น Obagi Vitamin C Eye Brighter และ Laneige Retinol Firming Cream ค่ะ อีกตัวหนึ่งของกลุ่มนี้นะคะ ที่ดังมากในอดีตนะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ดูแผ่วๆไปนะคะ ชื่อว่า Syn X หรือว่า Tripeptide 3 นะคะ ตัวนี้เขาออกฤทธิ์ได้เหมือนเพปไทด์ที่เราพบในพิษงูเขี้ยวตุ๊กแก การศึกษาทางคลินิกที่เขาตีพิมพ์ออกมานะคะ ว้าวมากๆเลยนะ เพราะว่าสามารถแสดงฤทธิ์ในการลดเลือนริ้วรอยได้แบบทันทีเลย และฤทธิ์ในการลดเลือนริ้วรอยนะคะ ก็ยังดีขึ้นได้อีกนะคะ เมื่อทาอย่างต่อเนื่อง เขามักจะนำมาใช้ในกลุ่มของ Eye Cream นะคะ ตัวที่แบบ High End มากๆเลยอย่าง Lancome Absolute Elixir Eye Cream หรือ Dermalogica Reversal Eye Complex ประเภทที่ 3 ค่ะ เป็นในกลุ่มของ carrier peptide ตรงตัวเลยค่ะ เขาทำหน้าที่เป็น carrier หรือว่าตัวพาที่จะนำแร่ธาตุเนี่ยเข้าสู่เซลล์ อย่างเช่นพวก copper หรือว่าแมงกานีสนะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อกระบวนการสมานแผล แล้วก็เอนไซม์ที่ใช้ในกระบวนการต่างๆของร่างกาย ตัวที่ดังที่สุดนะคะ ก็หนีไม่พ้นตัว GHK Copper หรือ Copper Tripeptide 1 GHK เนี่ยก็คือชื่อย่อของไกลซีน ฮิสติดีน แล้วก็ไลซีน ซึ่งเป็นเพปไทด์ที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่ออายุมากขึ้นเพปไทด์ตัวนี้มันจะลดน้อยลง ตัว GHK Copper นะคะสามารถออกฤทธิ์กระตุ้นการสร้างองค์ประกอบของผิวได้มากมายหลายตัวเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคอลลาเจน เขามีการศึกษาในอาสาสมัครนะคะ และมีการ biopsy ตัวชิ้นเนื้อออกมาด้วยนะ เพื่อวิเคราะห์ปริมาณคอลลาเจนเนี่ยพบว่าสามารถเพิ่มคอลลาเจนได้ถึง 70%เปรียบเทียบกับการใช้ retinoic acid นะคะเรตินอลในรูปแบบยาเนี่ยนะเพิ่มปริมาณคอลลาเจนได้แค่ 40% เท่านั้นเอง และยังมีอีกหลายการศึกษาเลยค่ะ ที่ยืนยันประสิทธิภาพนะในการลดเลือนริ้วรอยให้ผิวกระชับแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้น ยกตัวอย่างตัวที่มีใช้นะคะ พูดไปแล้วด้วยนะ ตัวนี้ก็คือ Dr. Different Vitalift Night Cream หรืออย่างตัว Pixi Retinol Lotion ก็มีใช้เช่นเดียวกันค่ะ ประเภทที่ 4 คือ Enzyme Inhibitor Peptide ค่ะ เป็นเปปไทด์ที่ยับยั้งเอนไซม์ในการสลายคอลลาเจน หรือว่าเป็นเอนไซม์ที่สร้างเม็ดสีนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยผลลัพธ์หรือประสิทธิภาพของเขาเนี่ยมันยังไม่เป็นที่ประจักษ์มากนักนะคะ ก็เลยทำให้ยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่นะคะยกตัวอย่างเช่น soybean peptide หรือว่า rice peptide ค่ะ ประเภทสุดท้ายก็คือ structural peptide ค่ะ เช่น keratin based peptide นะคะ ซึ่งก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะคะที่มีอยู่ในผิวและผมของเรานะคะ มีการศึกษา นะว่าสามารถช่วยในเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นในผิวได้ แต่การศึกษาของเขาก็เช่นเดียวกันเลยมันยังไม่เป็นที่ประจักษ์เนาะก็เลยยังไม่ได้มีการใช้มากนักค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะของเปปไทด์แต่ละประเภทที่เขามีการใช้กันบ่อยๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะในการตั้งสูตรตำรับเนี่ยเขาก็จะนำเปปไทด์หลายๆชนิดนะคะ มาประกอบรวมกันเพื่อเสริมผลลัพธ์นะคะ ให้มันเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นยกตัวอย่างแบรนด์ดังๆที่เกี่ยวกับเรื่องเพปไทด์เลย อย่างเช่น Her Highness Biopeptide Serum Adamis Youth Recall Concentrate Drunk Elephant Protein Serum และก็ The Ordinary Buffet ค่ะ แค่ชื่อก็บอกแล้วใช่ไหมคะว่าใส่ไปแบบจัดเต็มจริงๆ แต่ละขวดเนี่ยเรียกได้ว่าใส่เปปไทด์ไปแบบนับ10ชนิดเลยนะ ใส่เยอะจริง แต่จะใส่ถึงไหม อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะเอาละค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเปปไทด์ที่ใช้ในการลดเลือนริ้วรอยนะหวังว่าทุกท่านนะคะจะได้คอนเซ็ปต์คร่าวๆเนาะในการที่จะตั้งสูตรผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้ผลนะคะในเรื่องของการชะลอวัยค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ เป็นเพียงเปปไทด์ส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆเท่านั้นเองนะคะ ที่เขามีจำหน่ายกันในปัจจุบันนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเพปไทด์เนี่ยก็มีการพัฒนาไปแบบมากมายแล้วนะคะ ในการที่จะนำมาใช้นะคะทิ้งท้ายไว้นะคะสำหรับสิ่งสำคัญเลย ในการที่เราจะเลือกใช้เพปไทด์ที่จะมาใส่ในสูตรตำรับนะคะ ก็คือการขอดูงานวิจัยในอาสาสมัครนะเพราะว่าการศึกษาในหลอดทดลองอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่ามันกระตุ้นคอลลาเจนสร้างนั่นสร้างนี่ได้ แต่มันไม่เพียงพอนะคะอย่างที่บอกไปเนี่ยตัวเพปไทด์เนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการดูดซึมผิวหนังเนาะถ้าสุดท้ายแล้วไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ ก็อาจจะไม่ออกฤทธิ์หรือไม่เห็นผลได้นะคะ แล้วพบกันใน EP หน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ